วันนี้ก็วันที่ 5 พฤศจิกาแล้วนะครับ ปี 68 นะ <coughs> ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ เราจะมาเก็บกาแฟได้แล้วครับ เพราะว่ากาแฟมันสุกแล้วนะครับ มาผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บกาแฟครับ <coughs> นี่นะครับเป็นต้นกาแฟ ที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ มันเป็นต้นแรกๆของสวนเลยครับ มันเป็น พันธุ์สีเหลืองครับ เม็ดมันสีเหลือง นี่เต็มต้นเลยนะครับ เราจะเก็บเป็นเม็ดสีเหลืองนั่นนะครับ สีที่เป็นเขียวๆเราจะไม่เก็บนะครับ เราจะเก็บสีเหลืองอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้นี่รู้สึกว่าคาเฟอีนมันน้อยครับ ผมกินแล้ว สารคาเฟอีนที่เป็นกลิ่นกาแฟมันจะไม่ออกมากับเยี่ยวครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ปกติผมกินกาแฟแล้วผมจะเยี่ยวออกมาเป็นกลิ่นกาแฟครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้นะ นี่เราเก็บงี้นะครับ กาแฟนี่ ในสวนนี่ก็จะมี2สายพันธุ์นะครับ พันธุ์ตัวนี้ผมไม่แน่ใจผม อะไรอะอาราบริก้าธรรมดาดีกว่าเนาะ เรียกว่าอะราบริก้าธรรมดา และอีกอันมันก็จะเป็น อะราบริก้าสายพันธุ์คาติมอร์นะครับ คาติมอร์นี่คือมันทนต่อโรคราน้ำค้างนะครับ ผมซื้อมาจาก นี่ดอยช้าง เชียงรายครับผม อันนั้นผมสั่งมา 30 ต้นเนาะเหลือกี่ต้นไม่รู้ มัน ออกตรงนี้ครับ ตอนแรกผมไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นว่ามันออกลูกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นแล้วเนี่ยมันเป็นสีแดงครับ อะราบริก้าคาติมอร์เนาะตัวนี้เนาะ นี่ จะเป็นลูกสีแดงอย่างนี้ครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีนะปรากฏว่ามันออกแล้วนี่หว่ามันออกแบบแอบๆครับผม เราจะเก็บลูกที่เป็นสีแดงๆนะครับ เขียวๆไม่เอานะ ก็แสดงว่า ปีหน้าผมจะมีกาแฟ เต็มรูปแบบแล้วครับเอาไว้คั่วเนาะ กาแฟสดตอนนี้นี่ราคาแพงนะครับ เราไปซื้อกินแก้วหนึ่งก็ ถ้าบ้านนอกนะครับ35 บาทขึ้นนะครับ ไม่เคยนึกว่าการกินกาแฟสดจะราคาแพงกว่ากินข้าวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยัง 35 40 ยังมีนะครับ แต่กาแฟราคาแพงกว่าอาหารไปละ กาแฟสดแพงกว่าไปแล้วนะครับ นี่ เราจะเก็บกาแฟกันนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นลูกเขียวๆนะครับ มันจะมีบางอันเป็นเขียวๆนะครับ เราจะไม่เก็บนะครับ กาแฟนี่ต้องเก็บอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปกระเทาะเปลือก ข้างนอกนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำอยู่ประมาณ7วันครับให้เมือกของมันอ่ะ มันนี่ครับ พอมันออกเนาะลอกไป เมื่อมันหายนะครับเราถึงเอาไปตากแดดนะครับจนกว่าจะแห้ง สักประมาณ 4-5 แดดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปกระเทาะให้เหลือเม็ด ข้างในเนาะ แล้วก็ถึงนำไปคั่วได้ครับ กว่าจะได้กินก็หลายขั้นตอนนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรา กินกาแฟที่แพงนะครับเพราะว่ามันยากครับกว่าจะได้กินอะ กาแฟมันก็คือเนี่ยครับเมล็ดของผลไม้นะครับ เมล็ดของผลไม้เอาไปคั่วเนาะเรากินข้างในมัน เราไม่ได้กินผลสดๆอย่างนี้นะครับ แต่จะกินผลสดๆอย่างนี้มันก็เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะ สีเหลือง คาเฟอีนไม่สูงแต่รสชาติก็ ปกติครับ ผมลองมาแล้ว ถ้าจะปลูกกาแฟต่อนะครับก็เอานี่นะครับ เม็ดเนี่ยไปทำ แบบเดียวกันนะครับ กับที่บอกเมื่อกี้เนาะขั้นตอนการทำ ก็แค่เอาไปปอก เปลือกออกแล้วไปแช่น้ำ7วันครับแล้วถึงเอาไปหมกในทรายครับผม มันจะแตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้วค่อยไปปลูกในสวนครับ นั่นนะก็เป็นวิธีการ ปลูก <coughs> เป็นวิธีการเพาะ ต้นกาแฟอย่างหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็คือถ้าผมจะ ปลูกกาแฟ เม็ดสีเหลืองเนี่ยผมก็ทำอย่างนี้แหละ ก็ขยายพันธุ์ได้เลยครับเพราะว่ามันมีเม็ดแล้วเนาะ ส่วนมากเขาจะ ทำจากเมล็ดครับ เพราะมันจะมีรากแก้วเนาะ มันจะอันเนี้ย อายุยืน ไม่ล้มง่าย กาแฟอาราบิก้านี่ต้องอยู่ภายใต้นี่นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับ แสงลำไรนะครับนี่ดูสภาพนี่ครับ นี่ ตรงนี้เป็นใต้ต้น นี่นะครับมะขามนี่หน้าร้อนนี่ใบมันจะร่วงลงนะครับมันจะร่วงลงแล้วก็ เป็นนี่ครับเป็นปุ๋ยได้อีก ใบร่วงมันก็แสงมันก็จะโปร่งขึ้นมามันจะไม่ได้ทึบเหมือนต้นไม้แบบอื่นครับ เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับที่มันเน่าๆเนี่ยเราไม่เอานะ อย่างเงี้ยไม่เอานะครับขว้างไปแถวนี้ มันเริ่มเน่าครับเพราะมันแก่ไป หลายวันละ ผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ ฝนตกด้วย เนี่ยวันนี้ เพิ่งหยุดตกเนี่ย ตอนนี้มีพายุหลงฤดูมาครับ หน้าหนาวแท้ๆฝนตกหลายวันเลย กาแฟยิ่งนานยิ่งแพงนะครับเพราะว่ามันยิ่งโลกร้อนต้นมันยิ่งตายง่ายครับตัวนี้นะ เราจะได้กินกาแฟแพงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ผมเลย ปลูกกาแฟเองนะครับเวลาผมอยากกินผมก็เนี่ย เอาเม็ดที่โปรเซสเรียบร้อยแล้วเนาะเอาไปคั่ว ทำเป็นกาแฟสดกินเองครับ นี่ผมสามารถทำนี่นะเหมือนอเมริกาโน่ได้เลยเนี่ย ไม่สนใจใส่นมใส่อะไรทั้งสิ้นอะอย่างนี้นะ ผมทำกาแฟสด นี่ไปเลยอเมริกาโน่ กาแฟดริปอะไรพวกนี้ครับ ทำเอง ไปซื้อเขาก็แพงเนาะ กาแฟสดคั่วที่เป็นลูก ที่เป็นคั่วสำเร็จนี่นะครับ พอไปชงกับเครื่องเอสเปรสโซ่นะ ตอนนี้ประมาณ250กรัมนี่100กว่าแล้วครับจะเฉียด200ละตอนนี้นะราคามันนะ อู้แพงครับ ต้นทุนแพงแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย ถ้าเราซื้อตลอดก็เรียบร้อยครับหมดเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะ นี่ผมปลูกเองอย่างเงี้ยผมลงทุนจำได้ว่าซื้อต้นมันมาประมาณ400บาทเนาะ ได้พันธุ์สีแดงครับ คาติมอร์เนี่ย อาราบิก้าคาติมอร์นี่พวกนี้นี่ ครับ เนี่ย ปลูกใต้ต้น อย่างเงี้ย มันมีปุ๋ยธรรมชาติจากใบไม้อยู่แล้วเนาะสภาพแวดล้อมมันดีอยู่แล้วครับ400บาทผมได้20ต้น ผมจะนำมาผมก็ปลูกแล้วผมก็จะกินได้ทั้งชาติครับแล้วผมจะเนี่ย ขยายพันธุ์ของมันได้ทั้งชาติแหละ อดทนปลูกแค่3ปีตอนนี้มันผ่าน3ปีมาแล้วครับมันก็เริ่มออกดอกออกผลให้ผมเห็นจริงๆแล้วเนาะ แต่มันยังไม่ออกทุกต้นนะครับ มันออกเป็นบางต้นเนาะเป็นพันธุ์สีแดงครับ อาราบิก้าคาติมอร์ ผมก็จะทำกาแฟดริป ในวันหน้าครับตอนนี้ผมเก็บไป ทำ process แรกๆก่อนนะกระเทาะเปลือกอะไรพวกเนี้ย โอ้เยอะครับต้นนี้ ต้นที่ใหญ่ๆนี่สีเหลืองๆนี่มี ประมาณ2ต้นมั้งที่ผมจำได้นะ ข้างบนบ้านผมอีกต้นอยู่อันนั้นอยู่ใกล้กับต้น นี่ครับต้นกล้วย เข้าไปยากครับ ตรงนี้เข้ามาง่าย กาแฟผมก็มีแล้ว โกโก้ผมก็มีแล้ว ชาผมก็มีแล้ว รวมทุกอย่างอยู่ที่นี่ครับไม่ต้องเสียตังค์อีกแล้ว เมื่อกี้พูดถึงว่าซื้อกาแฟ400บาทใช่ไหมครับได้20ต้นใช่ไหม400บาทนี่ ตีเป็นกาแฟสดจริงๆอ่ะที่ไปซื้อเนี่ยครับที่บ้านนอกนี่นะ ก็ได้40เสือประมาณ10แก้วเองครับ สู้เราปลูกแล้ว เราทำเองดีกว่าเราได้กินเรื่อยๆเนาะ ได้กินเยอะกว่านั้นครับ กินไปเรื่อยๆทุกปีทุกปี นี่ ผมจะเก็บท่านี้ก่อน ครับเก็บตรงนี้ ได้เท่าไหร่ก็ช่างหัวมัน ไม่สน ปลูกทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆครับ ขยายพันธุ์ ไปเรื่อยๆส่วนผมมันมีของกินหลายอย่างเนาะเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียวครับ มีหลักของสวนนี่ก็คือสวนทุเรียนเนาะ ตอนนี้พูดได้เลยว่าที่นี่คือสวนทุเรียน เพราะผมปลูกทุเรียนไปเยอะ เราไม่ได้จดจ้องว่าจะกินอะไรอย่างเดียวเนาะ ผมเป็นคนชอบกินหลายอย่างผมก็ต้องปลูก อันนั้นอันนี้ให้ทั่วครับ ให้ เยอะๆให้หลากหลาย ก็เนี่ยนะครับ สภาพมันจะไม่ได้ทึบไปเลยนะครับแต่ก็โอเคนะมันก็รำไรครับ เนี่ยสภาพแวดล้อมสำหรับปลูกกาแฟได้เลยเนี่ย นี่ ลูก นี่จะเน่าแล้วเนี่ย เอาไปเพาะปลูก ได้นี่นะ เป็นต้นใหม่ เห็นละแดงๆครับ นี่ตรงนี้ แดงๆ ลูกแตกหมดเลยมันกินน้ำเกินพิกัด สวนของผมนี่บูรณาการเลยครับ ปลูกทุกอย่างที่อยากกินครับผม แล้วก็ ปลูกด้วยวิธีการที่ ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติกันเองเนาะ เราดูแลมันให้ต่ำที่สุดให้น้อยที่สุดครับ ต้นทุนให้เยอะเอ้ย ต้นทุนให้น้อยที่สุด ผมแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างกาแฟเนี่ยนะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ให้มันกินปุ๋ยจากธรรมชาติครับที่เป็นพื้นดินใบไม้เนี่ย แต่ถ้าเป็น <coughs> เนี่ย ทุเรียนเนาะผมจะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวใส่ปุ๋ยขี้ไก่แค่นั้นนะ เราไม่มีนี่ครับปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้นน่ะ มันก็เจริญเติบโตนะครับนี่นี่ นี่นี่ วันหน้าเราก็ จะได้กินทุกอย่างครับผม นี่ ครับโอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บกาแฟนะ ได้สักประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเก็บเพิ่มจนหมดต้นครับผมวันนี้ผมจะ เอาต้นนี้ให้มันหมดต้นครับ ครับผม ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ